ทำไม
นี่เล่นเรื่องอะไรกันเหรอ
เล่นมาตั้งนานยังไม่รู้อีกแล้วว่าเรื่องอะไร
ไม่ใช่เรื่องอะไร
บัลลังก์
บัลลังก์ บัลลังก์ผีสิง
บัลลังก์ของใคร
ขอบคุณพี่นุชพี่โทนี่นะจ๊ะ
ไม่รู้เรื่องอะไร
ป้องป้ากุบลด้วยนะจ๊ะ โอ้ย
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจ แฟนคลับน้องบูนี่เขาซื้อเสื้อราคาถูกกันหมดเลยเนาะ สั้นๆเตียนๆเหี้ยนๆทุกคนเลย
พี่นางเพคะ หม่อมฉันอยากจะรู้ ว่ามันเรื่องอะไรกัน คว้ามีดคว้าไม้จะฆ่าลูกของหม่อมฉัน ลูกของฉันผิดอะไรเหรอเพคะ
โอ้ย อยากจะมีหน้ามาถามอีกนะแม่นันทยา เธอไม่รู้เลยเหรอว่าลูกชายของเธอเนี่ย
ตกใจเนี่ย
มีอะไรแม่
ยกมีดยกไม้จะฆ่าลูกของฉันน่ารังสรรค์นะสิ
พี่นาง พี่นางก็พูดเกินไป เด็กมันทะเลาะกัน หรือเด็กมันก็ดีกัน แต่พี่นางโตแล้วนะเบคะ คว้ามีดคว้าไม้จะฆ่าลูกของหม่อมฉันหม่อมฉันก็ไม่ยอมเหมือนกัน
แม่ไปกินอะไรมาทำให้ตอแหลแข็งแรงจังเลยครับ
แม่กินน้ำเบบี้ดอแล้ว
อะไรนะครับ
น้ำบิดา
เบบี้ดอหมดขวดเมื่อไหร่เอาที่ผมนะครับ ผมมีอยู่เหลืออยู่ครึ่ง
ไม่มีเหรอหนูกำลังเจ็บคอเลยหนูขอกินหน่อยสิ
มีครับ แดกตีนมาเลย
นี่ แม่นันทยา โอ้ยดูสิคะท่านผู้ชมโบราณเนี่ยเขาว่า ป้าน่ะมันแรงที่หาง แม่มันเลวยังไงลูกมันก็เลวอย่างนั้นนั่นแหละ
เอา พูดเข้าไปอืมอีนี่สักวันเดี๋ยวจะเผลอจะจับทำนี่
ว่าสับ
เอาแบบนี้ก็แล้วกัน ลูกใครใครก็รัก พี่นางจะเอายังไงว่ามาเลยแล้วกัน
โอ้มึงถามกูแบบนี้ กูเตรียมมาพร้อมวันนี้ ก็ได้ ในเมื่อมึงถามกูแบบนี้กูเนี่ยวันนี้นะคันไม้คันมือมากๆอยากมีเรื่อง ทำไมอ๋อเดือดร้อนแทนลูกมาเลยมาเลยว่ายังไงล่ะอีแก่
โอ้โห ว่าไงเลยอีแก ดูมันด่าแม่ เอา เอาไอ้นั่นน่ะ
ว่ากูอีแก่
ทำไม
มึงจะเอายังไงกับกูอีอ้วน
โอ้โห โอ้โห
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ดู
อย่าไม่ได้ลูก
เดี๋ยว
ไม่ได้
ดู
ได้มึงว่ากูอ้วนมึงเข้ามาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรแล้วมีเรื่องแล้ว โอ้โห ปืนจับเข้าเป็นเรื่องแล้วเฮ้ยพวกเราอย่าทักไอ้ตี
ครับก็ว่าศึกเมียน้อยเมียหลวง
เอาแล้วโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวมันเหนื่อยนี่มันหยุดเอง มา
เฮ้ย สู้
แม่มึงตบหน้าแม่กู แม่มึงเลยตบหน้าแม่กู
เมื่อแม่ทะเลาะกันมาถึงคิวลูกบ้าง เหตุการณ์ไงครับพี่ศึก
พี่ก็จะตามแฟนพี่ไปไงแฟนพี่ใช่ไหมใช่แต่ว่าฉันชอบฉันขอขอ
เป็นคู่คู่ไปครับ
เฮ้ยอย่ามีเรื่อง
เหตุการณ์สุดสนาน
อย่ามีเรื่อง
ของใคร ละครจะยุติยัง